ในขณะที่ผมกำลังว่างๆไม่มีอะไรทำอยู่นั้น ในขณะที่ผมกำลังหาเกมเล่นอยู่นั้น ผมไม่มีเกมอะไรจะเล่นเลย ผมหาไปเรื่อยๆ และผมก็ search เกมเกมหนึ่งที่มีชื่อว่า The Survey เกมนี้เป็นเกมแนว horror นะครับ ซึ่งผมจะอัดในคลิปนี้แหละ ก็เป็นเกมแนวนี้นะครับ โอเค
夜の街前意識がレロランボどこから来たなよみすぼらしいねね星にほいで。
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันนะครับ วันนี้พบกับผม Jack 8879 นะครับ วันนี้ผมมาอัดเกมใน map Roblox เอ้ยในเกม Roblox ใน map The Survey นะครับเกมนี้เป็นเกมแนว horror นะครับที่มีชื่อว่า The Survey ก็เป็นเกมแนวแบบสอบถาม โอเค Start Survey กด yes ไปเลย โอเคเขาก็มีอะไรให้ขึ้นมากมาย เกมนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ค่อยแข็งภาษาไทยภาษาเอ๊ะไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่แต่ว่าตกหล่นอะไรก็ขอโทษด้วย วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณหรือเปล่า ผมตอบว่าใช่นะครับ โอเค ผมตอบ อันนี้ผมตอบว่า yes Are you familiar with your ผมตอบว่า yes นะครับ No you aren't Please be honest for the question Do you know where are you คุณรู้ไหมคุณอยู่ที่ไหน ผมตอบว่าไม่ Do you have heard the yes We need a อะไรสักอย่าง Have you ever had a panic attack ผมตอบ no คุณเชื่อในพระเจ้าไหม ผมเชื่อ ตอบเชื่อ คุณเชื่อในผีไหม ผมตอบเชื่อ ดี อะไรอะ Are you answer the question out of free will Are you sure คุณแน่ใจใช่ไหม Yes โอเค Do you feel comfortable in your room โอเค โอเค เดี๋ยวดิโอ้อันนี้คือไฟดับ ประมาณว่าคุณกลัวที่จะไฟดับไหมโอเค ผมตอบว่าใช่ ดี โอเค Have you ever wonder when you are you scared of the open door คุณกลัวที่ประตูเปิดไหม ผมตอบ yes คุณดูนอกหน้าต่างหรือยัง เอ้ย คุณดูรอบๆหรือยัง ตอบว่า yes Do you have internet access ผมตอบว่าใช่ Do you have any ender สักอย่าง If you suddenly went missing are you alone คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ผมตอบ yes Are you อะไรอ่ะ อันนี้รู้สึกแปลกๆอะโอเคมาอีกแล้วอุ้ย ท่านผู้ชมครับ มีคนมองผมนอกหน้าต่างด้วย ไม่ใช่ลูกตานะน่ากลัวจริงเชียว โอเค If you scream would anybody do you know be stand behind you อะไรสักอย่างข้างหลังอุ้ยเชี่ยโอ้ อันนี้ในเกมจริงผมตกใจมากเลยครับ ผมควรทำไงดี ควรไปนั่งดีไหมโอเคนั่งต่อ อันนี้ก็โอ้ย ตกใจใช่เล่นนะครับ ตอนที่ผมเล่นในจริงๆอ่ะ Do you know person relax relax โอเค สบายสบาย relax do scare you did that scare you คุณทำมันทำให้คุณกลัวไหมอันนี้ผมไปแล้ว ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่เล่นต่อแล้ว ผมกลัวจริงๆนะตอนในเกมเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้กับเวลากันชอบกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ผมไปละ